เอาเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Shopper Gamming Chanel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมระเบิดบ้านที่ใช้ TNT ที่เขากำหนดมาให้นะครับ เราจะเล่นเลเวลที่หนึ่งและเลเวลที่สอง สาม สี่ ห้านะครับ เราต้องผ่านแต่ละเลเวลไปให้ได้นะครับ คลิกเลเวลที่หนึ่งเลยครับ แล้วเราก็รอมันโหลดดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่ามาแล้วครับด่านหนึ่งครับนี่ครับให้เราระเบิดกองไม้กองนี้ให้หมด ให้ใช้ TNT ยี่สิบ อันดูนะครับ เอาเอา ขึ้นไม่ได้ อ่าวาง TNT เลย เราจะวางลักษณะไหนกันดีครับ นี่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยยังไม่ดาวน์โหลด map แต่ละ map ขึ้นมาเล่นนะครับ ไว้นี้นะครับไว้ตรงนี้ ใส่รูปแบบไหนมันถึงจะระเบิดได้หมดอะครับ เราจะมาใส่ หยอดลงข้างในกันด้วยเลยนะครับ เราหวังว่ามันจะดีนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะปรับเป็น game mode เลยนะครับ ขออนุญาตปรับ นี่ผมสร้างขึ้นมาเองเลยครับ M E M O D E เว้นวรรคหนึ่งนะครับ จุด จุบ รอดูครับ รอดู เอาปะตุปะตุเอาปะตุ โอ้ หมดดี หมดดี โอ้โหย เหลือแค่สองอันนี้นะ ตายแล้ว เอาไปจุดไฟโอ้ เสียดายเสียดาย ถือว่า ด่านหนึ่งเราไม่สำเร็จเลยนะครับ รู้เหลือแค่อันนี้อันเดียวเหรอ ด่านหนึ่งถือว่าไม่สำเร็จนะครับ อ่ะ คลิกด่านสองไปเลยกันเลย นี่ครับเราก็มาด่านสองกันแล้วนะครับ เราได้ TNT แค่ยี่สิบห้านะครับ ดูสิครับ ดูดูดู มันเป็นบล็อกอันนี้ด้วย บล็อกนี่เขาเรียกบล็อกอะไรผมก็ยังไม่รู้เลย เรามาเริ่มวางลักษณะ TNT กันเลยนะครับ ผมคิดว่า นี่เราไม่ชนะแน่ๆครับ เราแพ้แน่ๆครับด่านนี้ วาง TNT กันต่อเลยครับ ผมรู้สึกว่าคล้ายๆด่านนี้มัน มันง่ายกว่าด่านที่หนึ่งนะ จริงไหมอ่ะ ง่ายกว่าด่านที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
คาถาเวทมนต์แท่งเดียวเปลี่ยนได้ถึงสี่สไตล์
เสร็จละ ขออนุญาตปรับ game mode เหมือนเดิมนะครับ
ดูไว้ เข้มทาทับด้วยบลัชและเปรี้ยวทา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทับด้วยกลอสต้องยกให้เป็น
G A M E M O D E เป็นวรรค
มิสทีนโฟ
หนึ่ง
มิสทีนมาแล้วค่ะ
เบรกเกอร์คือเกตเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับอนุญาตปรับให้มันตอนเช้านะครับ T I M E time set R D A Y เสร็จแล้วครับ จุดที่อันนี้กันเลยครับ เราต้องจุดตรงเริ่มอันนี้ครับ ผ่านชนะผ่านให้ได้ผ่านให้ได้ผ่านให้ได้ลุ้นลุ้นลุ้นไปไปไป ไประเบิดให้หมดระเบิดให้หมด เย้ ผ่านแล้วครับโอ้ยโอ้ย ถือว่า ด่านสองเราสำเร็จกันเลยนะครับโอ้โหดีมากดีมากขอบคุณสวัสดิ์ครับ
กับแม็กกี้อย่างมั่นใจให้พื้น
นี่ครับเป็นดูด่านสามกันเลยครับ
ใหม่โทมิ
มากันนะครับต่อกันกับด่านด่านเท่าไหร่เนี่ย ด่านเลเวลสามนะครับอ้าว โอ้โหยังไม่เลยยังไม่ G A M E เฮ้ยเฮ้ย ผมคิดว่า คนแต่ละคนอ่านว่าเออไอ้นี่มันอวดเก่งเขียนอะไรวะ มันต้องมีเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บบทศูนย์ เขาให้ TNT มาเท่าไหร่เนี่ย ผมให้ TNT มาให้สามแค่สามสิบเองเลยนะครับ เจ้าหมูเจ้าหมูเคยโดนไฟไหม้ไหม ขอโทษนะ โอเค นี่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เรามีทั้งอะไรครับมีทั้งสปาว บล็อกอะไรเยอะแยะกันนะครับเอาให้ TNT มาแค่เราให้แค่ ผมให้ TNT มาแค่สามสิบนะครับ นะครับ วางเลย เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะครับ วางให้หมดเลยครับ เราวาง TNT ให้มันทั่วๆเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ระเบิดให้หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปได้ยังไงวะ อ่าต่อ TNT นี่แหละ ผมก็ไม่ได้ให้บอกไว้นะ เสร็จแล้ว เกมหมุนเหมือนเดิมครับ G A M E M O D E เว้นวรรคหนึ่งครับ ไปกันเลย ดู ดูกันครับดูด้านหนึ่งเออด้านสาม ชนะให้หมดปราบให้หมดปราบให้หมดปราบให้หมดโอ้ โห ปะจุบจุบจุบดู เสร็จอีกแล้วชนะอีกแล้วแค่โอ้เหมือนเดิมชนะอีกแล้วครับ ชนะอีกแล้ว นี่ครับ มาต่อกันที่ด่านสี่กันเลยนะครับ คลิกไปเลยครับ นี่นะครับก็มาต่อกันที่ด่านสี่นะครับ ให้ TNT ไปแค่สิบสองเอง เริ่มวางเลยครับ ผมก็ได้กำลังดูละครเกิดเป็นกาอยู่นะครับ สนุกนะครับผมว่า วางต่อวางต่อทางช่องเจ็ดสีนะครับ ฝากมาดูในที่เขาถ่ายทำให้ด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ มิ้นบอกผมด้วย พี่ครับผมว่าเออน้องครับ ผมว่าไม่ชอบอะครับ มันไม่สนุกดีนี่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ปรับเป็น game mode เหมือนเดิมนะครับ G A M E M O D E วรรคหนึ่ง เสร็จแล้วครับ ไปดูกันเลย หมดนะ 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 หมด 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 เย้ หมด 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 หมดแล้ว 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 มาต่อที่ด่านห้ากันเลยนะครับ นี่นะครับเราเขาให้ TNT ไปแค่อันเดียว ผมให้ TNT ไปแค่อันเดียวเหรอ แบบนี้เหรอ ตาย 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 โสด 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 ผมมีอะไรจะบอกครับ มันมีวางไว้ตรงไหนก็ชนะเหมือนเดิม ผมว่าไปดูกันเลยครับ เดี๋ยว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 ครั้งต่อไปผมจะให้ตอง Gamer Channel และปลั๊ก Gamer Channel ทำให้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบ เฮ้ยไม่ใช่เอาเปรียบสิ นี่นะครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ จุด TNT กันเลยครับ จุดเลยครับ ดูครับ ชนะเหมือนเดิมครับ ตูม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 โอ้เชื่อผมหรือยังครับ ว่าข้างในนั้นมันมี TNT อยู่ นี่ครับ แผนวางการทั้งหมดของเรา แล้วก็ถึงด่านห้าแล้วนะครับ คลิปต่อไปเราจะเล่นหกถึงสิบนะครับ ใครผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าผมจะได้อ่าลงวันไหนนะครับ ใครอยากให้ผมลงเร็วๆก็เม้นไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้อ่าอย่าลืมผมก็ขออยากให้ไปกดติดตามช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยนะครับ พิพัฒน์พงศ์เรียมนาถและช่องพิพัฒน์พงศ์เรียมนาถสองช่องเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆของผมนะครับ ตอง Gamer Channel นะครับปลั๊ก Gamer Channel นะครับ เขาก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft เป็นผมเนี่ยแหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ part หน้าต่อกันที่ อี พี หกถึงสิบนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ